เงี้ยวสบายไหม โอ้ยสบาย
คันคันคัน
อืมแป๊บนึงเดี๋ยวไปอาบน้ำกัน เงยหัวขึ้น <laughs> หลับตาไว้นะ
ไม่เข้าตา
ไม่เป็นไร
ไม่เข้าไม่เข้าลูกไม่เข้า
นิดเดียวนิดเดียวไม่เข้าไม่เข้าหลับตาไว้นะ แป๊บเดียวสบายเลย เนี่ยตอนแรกที่รักเล็กๆที่รักก็ไว้ผมทรงนี้อืม
มันเป็นขนเฉยๆลูกมันผมที่รักเฉยๆไม่มีอะไร แต่ครึ่งหนึ่งแมนจู
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
<laughs> พอ พอไม่ได้ ถ้าตอนนี้พอแล้วไม่ได้เลย
อะไรคะ
ไปถึงไหนแล้ว เอาเหลือฟอยล์นี้ไว้ไหมเนี่ย เดี๋ยวให้หันนี้
เหลือ
เหลืออะไรเรา เหลือไม่ได้แล้ว โอ้น่าสบายมาก
มาแล้วค่ะ
พออะไร
มันต้องตัดให้เสร็จไงเห็นไหมที่เราก็ต้องรู้ว่ามันต้องตัดให้เสร็จก่อน ไม่ให้แบบตัดได้เลยลูก
อืม แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ก็สบายหัวแล้ว แป๊บเดียวที่เราก็จะสบายหัวแล้วนะคะ อันนี้ไว้มาตั้งแต่ตอนหน้าหนาวปีที่แล้วเนาะ อุ้ยต้องครึ่งปี อย่าอยากถ้าเกิดพอตัดแล้ว อุ้ยคิดถึงผมยาวอยากไว้อีกก็ อยากยาวอีกก็ไว้ใหม่ได้แค่นั้นเอง
พอแล้วค่ะ
หน้าหนาวอีกทีหนึ่งพอดีเลย
ต้องปัด ทำไมนะคะ
เป็นหน้าหนาวอีกทีพอดี
อ่า
เออแม่แม่ไปตัดข้างนอกเหรอคะ
เพราะว่าผมนี้คือเสร็จแล้วเราก็เอาคุณผมเนี่ยไปไว้ที่ใต้ต้นไม้ ฝากคุณเทวดาไว้ให้คุณผมก็จะดีใจ ฉันจะดีใจจังเลย ฉันจะได้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย
อืมค่ะแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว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  แป๊บเดียวเราก็ไปอาบน้ำกัน
เต็มตัวเลยเนี่ย
โอ้มันก็ต้องเต็มตัวสิธรรมดา เพราะว่าผมที่ตัดผมออกมานี่นะ ถ้าจะตัดไม่หมด ให้เรียบร้อยไปเลย มันก็จะยิ่งคันนะ
อ้าวถูแรงเหรอ
ถูแรงเหรอ เอาแม่ขอโทษ แม่ไม่รู้ว่าแม่ถูแรง แรงไปใช่ไหมคะ โอเคค่ะ สบายหัวไหม โอ้โห เดี๋ยวนี้แสดงว่าเดี๋ยวสระผมสบายเลยสิเนี่ย อื
เฮ้ย
ม
โกรน <laughs> ใครโกรนนะ
ก้มหัวให้แม่หน่อยค่ะ
เออ
เออ ตรงข้างหลัง
ทำไมดูมันสะดุดสะดุดจัง
อืม หัวไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้สินะ
หนูจับเอ่อ ไม่ต้องกดนะมันแบบแค่แบบ คือไม่ต้องลงน้ำหนักไปเลยอะแบบแค่
อ๋อ
ถูผ่านมันเฉยๆมันไม่มีต้องอะไรต้องกดอะ
พี่ทำพี่ทำ
พอแล้วครับ
โอเค
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้วยังไม่เสร็จหยกดีๆ
ไป ไหนตรงไหน